เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน เรามาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้วทุกวันนะ <laughs> ต้องใช้คำว่าทุกวัน แล้วไม่รู้ว่าจะ ยุติเมื่อไหร่นะ ก็คงจะ ได้มาพบกับบรรดาญาติโยม ไปเรื่อยๆก่อน ถ้ายุติเมื่อไหร่ก็ เป็นอันว่ายุติ <laughs> เอ๊ะยังไงกัน <laughs> ถ้ายุติเมื่อไหร่ก็ยุติ เมื่อคราวที่แล้วพูดถึงเรื่อง เหตุสามประการ ที่เสด็จมา ปรินิพพาน ที่เมืองกรุสินารา เหตุสามประการนั้นได้เล่าไปถึง นี่แหละ ว่า ถ้าหากว่าเสด็จไปปรินิพพานที่อื่น เอาย้อนสักนิดก็ได้ ว่าถ้าหากว่ามาปรินิพพานที่นี่ จะได้พบกับ สุภัททะ ผู้เป็นภิกษุ องค์สุดท้าย และก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์องค์สุดท้าย ของพระพุทธองค์ ซึ่งถ้าหากว่าไม่เสด็จมาโปรด สุภัททะ ก็จะไม่สำเร็จเป็นพระ อรหันต์หรือเป็นอริยะได้เพราะว่าสุภัททะนี่เป็นพุทธเวไนย ผู้อื่นจะสอนไม่ได้เลยสอนก็ไม่ สอนให้ปฏิบัติกรรมฐานอย่างไรก็ไม่สำเร็จ นอกจากว่าพระพุทธองค์เท่านั้น เพราะว่าเป็นพุทธเวไนย แล้วก็สำเร็จประสงค์ไปแล้ว ประการที่สองก็คือ จะได้เทศนา มหาสุทัศนสูตร มหาสุทัศนสูตรเนี่ย พระอานนท์บอกว่าทำไมไม่ไปตรัส ไปปรินิพพานที่เมืองอื่น เมืองนี้มันเป็นเมืองเล็ก เป็นแค่กิ่งเมือง เป็นแค่ สาขาย่อยๆของเมืองเท่านั้นเอง พระอานนท์บอกว่าพระพุทธองค์บอกว่า อย่ากล่าวอย่างนั้นอานนท์ เมือง กุสินารานี้ สารวโนทยานแห่งนี้เนี่ย เมื่อครั้งอดีตเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่มีจักรพรรดิราธิราชชื่อว่าสุ พัฒ จักรพรรดิราธิราช ยิ่งใหญ่มากมีอาณาเขตโอ้โห กว้างขวาง เสียงประโคมขับดนตรีเนี่ย มีทั้งกลางวันและก็กลางคืน ไม่ได้หยุดหรือหย่อนเลยก็คงจะเหมือนกับ กรุงเทพในขณะนี้ ไม่มีกลางคืนไม่มีกลางวัน ไม่มีเวลาพักไม่มีเวลาผ่อนทำงานกันทั้งวันทั้งคืน <laughs> ก็คงจะเป็นเช่นนี้คือเป็นเมืองใหญ่ แล้วก็มี สาขาน้อยใหญ่กว้างขวางมากก็คือจังหวัดต่างๆนั่นเองนะ นี่เปรียบเทียบให้ฟังนะ และประการที่สาม ถ้าหากว่าไปปรินิพพานที่อื่นเมืองอื่นนั้น ก็จะเกิด โกลายุทธขึ้น คือบุคคลทั้งหลายจะแย่งชิง พระบรมสารีริกธาตุสรีระธาตุของพระองค์ ก็จะเกิด การ นองเลือดกันขึ้นแต่ว่าที่เมืองนี้เนี่ย มีโทนพราหมณ์อยู่ มีโทนพราหมณ์อยู่โทนพราหมณ์นี้จะเป็นผู้ที่ ระงับเหตุ กลยุทธ์นั้นได้แล้วก็จะเป็นผู้จัดแจง แจกจ่าย พระสรีระธาตุของพระพุทธองค์ให้กับ เมืองต่างๆได้ นี่คือเหตุสามประการนะ นี่คือเหตุสามประการที่พระพุทธองค์ทรงมา ปรินิพพานที่เมืองแห่งนี้ เมื่อเสด็จถึงแล้วเนี่ยที่เวลาสายันตะวันฉายก็มาถึง อุทยาน สารวโนทยาน สารวันทยานนี่ก็คือ เป็นสวนของ กษัตริย์สาระ และอันที่นั้นมีแวดล้อมโดยรอบประมาณซุ้มทวารสถานที่มงคลโบกขรณีเรียงรายพระพิชิตมารก็บรรทมโดยทักษิณปริวัติ คือนอนไสยาสน์ คือนอนไสยาสน์นั่นแหละ เมื่อไปถึงเสด็จไปถึงแล้ว สถานที่นั้นมันเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของ กษัตริย์มันละอยู่แล้วก็มีทั้ง ปัญจอาสน์ก็คือที่บรรทมที่นั่งของกษัตริย์มัลละอยู่แล้วก็ให้พระอานนท์ ปัดกวาดทำความสะอาดสถานที่ แล้วก็ให้ปูผ้าซ้อนกัน เราตถาคต จะ พักผ่อนอยู่ที่นี่ เพราะเหนื่อยกายเหลือเกิน ทรมานร่างกายมาด้วยความอาพาธนี่ก็ลำบากอย่างยากอย่างยิ่งอยู่แล้วก็อยากจะพักผ่อนอานนท์ก็ ขึง ผ้าจีวรดาด เป็นเพดานนะ ส่วนข้างๆนั้นก็มีม่านของ มัลลกษัตริย์ราชอยู่แล้วโดยที่คนสวนเขาจัดตกแต่งไว้ สำหรับ กษัตริย์มัลลราช เมื่อทำเสร็จแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงเอนนอนไสยาสน์ หัน ทักษิณไปทางทิศเหนือ หันศีรษะหันพระเศียรไปทาง ทิศเหนือ แล้วก็ใคร่ครวญแล้วก็มองดู ด้วยตาทิพย์ของพระองค์ว่าโอ้โหเทพพยดาทั้งหลายนี่ มาสักการะบูชาด้วยเครื่องประทีปหอมดอกไม้บุปผาชาติ โอ้เต็มล้นขึ้นไปบนถึงบนนภาอากาศ แล้วพระองค์ก็ใคร่ครวญคิดอยู่ในใจว่า สถานที่นี้เป็นที่นอนสุดท้ายแล้ว จะไม่ลุก ไปจากที่นี่ ไปสู่ที่อื่นอีกแล้วที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้วก็ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์ แล้วก็ตรัสสรรเสริญ การปฏิบัติบูชาและกำหนดการปรินิพพาน ก็ตรัสกับสมัยนั้นพระสัพพัญญูทอด สมัยนั้นพระพุทธองค์ก็มองไปอย่างที่พูดตะกี้นี่แหละนะ แล้วก็ เรียกอานนท์มาอานนท์ บุคคลผู้ที่ จะมีอานิสงส์มากในการบูชาเรานั้น ถึงแม้ว่าจะบูชาด้วยอามิสมากสักเท่าใดเท่าใด อานิสงส์ประมาณมากประมาณเท่าใดเท่าใดก็ช่าง แต่ว่าอานิสงส์จะสู้กับการปฏิบัติบูชาไม่ได้ ทั้งอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ถ้าได้ปฏิบัติในธรรมานุธรรมปฏิบัติของอาตมาแล้วของตถาคตแล้ว จะได้อานิสงส์จะมีอานิสงส์เป็นอย่างยิ่ง มาก คือการปฏิบัติบูชานี่คือ แตกต่างจากอามิสบูชาอามิสบูชาก็บูชาด้วยเครื่องหอม เครื่องหอมดอกไม้ธูปเทียน หรือว่า จะ ก็คืออามิสอะนะ อามิสอะก็เป็นภัตตาเป็น เครื่อง ไม่ว่าจะเป็น จีวรไม่ว่าจะเป็น อัฐบริขารต่างๆเนี่ยนะ ที่ในสมัยปัจจุบันที่เราถวายพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเขาเรียกว่าอามิสบูชา แต่ว่าการปฏิบัติบูชานั่นก็คือการปฏิบัติในธรรมะ ปฏิบัติก็คือปฏิบัติในกรรมฐาน ปฏิบัติในกรรมฐาน เอาสั้นๆง่ายๆแค่นี้ก็แล้วกันอ้าว10 นาทีเข้าไปแล้วพอดีเลยเป๊ะ <laughs> แล้วก็ พระพุทธองค์ก็บอกว่าเราจะปรินิพพานณที่นี่ เมื่อตัดบรรหารเสร็จแล้วก็บอกกับพระอานนท์ว่า เราจะปรินิพพานณสถานที่นี้ในเวลาปัจฉิมกาล ปัจฉิมกาลก็คือยามสุดท้ายของแห่งราตรีคืนนี้ ก็อาจจะเป็นค่อนๆตีสี่ตีห้าอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ตีสามตีสี่ตีห้า ก็จะประมาณนี้11 นาทีเข้าไปแล้ว ก็คงจะต้องขอยุติเอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ยุติสั้นๆไม่ใช่ยุติยาว <laughs> ไว้พรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร